กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ง่ายๆ สั้นๆ เรียกกันก
สวัสดีค่ะ
สร
ลูกจ้างอยู่ดีนายจ้างอยู่ได้ พบกันอีกเช่นเคยกับสรุปข่าวประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ระหว่างวันที่ ห้าถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปกันที่ข่าวแรกค่ะ วันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดขอนแก่น ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมแก่นภูมิ สอง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น ชั้น สี่ โดยมีนายจารึกเหล่าประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในการประชุม เวลา สิบนาฬิกา นางสาวแกมการวิชัยธรรม นิติกรปฏิบัติการ ร้องทุกข์กล่าวโทษนายจ้างประเภทกิจการเครื่องดื่ม กรณีนายจ้างไม่จ่ายค่าจ้างและไม่ปฏิบัติตามคำสั่งพนักงานตรวจแรงงาน ในฐานความผิดตามพรบคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ณ สถานีตำรวจภูธรย่อยเมืองเก่า ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายนางศศิธรแพงโสม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ลงพื้นที่บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการตรวจเยี่ยมแรงงานกลุ่มเสี่ยงในสถานประกอบกิจการต่างด้าว ณ สถานประกอบกิจการประเภทผลิตและจำหน่ายเชือกเส้นใหญ่ ตาข่าย แห และอวน ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คน สัญชาติไทย หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ คน และสัญชาติเมียนมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า คน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง รวมทั้งสอบถามปัญหาการดำเนินงานในด้านแรงงานต่างๆ ทั้งนี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ชี้แจงข้อกฎหมายตามพรบคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และพรบความปลอดภัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ทราบ และส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการดำเนินการตามมาตรการ สาม ต่อ เพื่อป้องกันอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการ พร้อมทั้งรณรงค์ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ มีการบริหารจัดการแรงงานสัมพันธ์ด้วยระบบทวิภาคี วันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายมนตรีมณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนางณัฐนรีแก้ววังปา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางศศิธรแพงโสม นักวิชาการแรงงานชำนาญการ ลงพื้นที่ร่วมประชุมหารือนายจ้างประเภทกิจการรับเหมาก่อสร้าง กรณีลูกจ้างผู้รับเหมาช่วงยื่นคำร้องไม่ได้รับค่าจ้าง ค่าล่วงเวลา และค่าทำงานในวันหยุดจำนวน ยี่สิบ คน รวมเป็นเงิน สี่แสนสองหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบสามบาทหกสิบห้าสตางค์ รวมถึงรับฟังปัญหา อุปสรรค และหาแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันเพื่อยุติคำร้อง ทั้งนี้สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ชี้แจงข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และขั้นตอนการดำเนินงานตามกฎหมายให้นายจ้าง ผู้รับเหมาช่วง ผู้รับเหมาชั้นต้น และผู้ที่เกี่ยวข้องให้รับทราบ เวลา สิบสามนาฬิกา นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาแรงงานและประสานงานการฝึกอาชีพจังหวัดขอนแก่น ณ ห้องประชุมชั้นหนึ่ง อาคารอำนวยการ สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน หก ขอนแก่น โดยมีนายจารึกเหล่าประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในการประชุม และในเวลา สิบสี่นาฬิกา นายจ้างของสถานประกอบกิจการประเภทล้างขวดรีไซเคิล เข้าพบพนักงานเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น เพื่อชำระเงินคืนกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง เป็นเงินต้นพร้อมดอกเบี้ยจำนวน หนึ่งหมื่น บาท มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง ห้าสิบสาม คน วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนางณัฐนรีแก้ววังปา นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ ร่วมพิธีและบันทึกลงนามความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู โครงการมาตรฐานองค์กรต้นแบบภาคเอกชน เพื่อความปลอดภัยทางถนนจังหวัดขอนแก่น ระหว่างศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดขอนแก่น กับบริษัทรวมเกษตรอุตสาหกรรมจำกัดสาขามิตรภูเวียง บริษัทขอนแก่นแหอวนจำกัดสาขาหนองเรือ และบริษัท พานาโซนิค แมนูแฟคเจอริ่ง ประเทศไทยจำกัด สาขาขอนแก่น ณ ห้องประชุมสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดขอนแก่น ชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น โดยมีนายสมศักดิ์จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานในพิธี และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยนางสาวสวรักษ์ตุแก้ว นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ ลงพื้นที่บูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการตรวจเยี่ยมแรงงานกลุ่มเสี่ยงในสถานประกอบกิจการต่างด้าว ณ สถานประกอบกิจการประเภทผลิตและจำหน่ายรองเท้าหนัง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สองพันแปดร้อยสี่สิบแปด คน เป็นสัญชาติไทย สองพันสี่ร้อยสอง คน และสัญชาติลาว สี่ร้อยสี่สิบหก คน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง รวมทั้งสอบถามปัญหาการดำเนินงานในด้านแรงงานต่างๆ ทั้งนี้ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ได้ชี้แจงข้อกฎหมายตามพรบคุ้มครองแรงงานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และพรบความปลอดภัยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ให้ทราบ และส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการดำเนินตามมาตรการ สาม ต่อ เพื่อป้องกันอัคคีภัยในสถานประกอบกิจการ พร้อมทั้งรณรงค์ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการมีการบริหารการจัดการแรงงานสัมพันธ์ด้วยระบบทวิภาคี ในด้านของการตรวจกำกับการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจกำกับการฝึกซ้อมดับเพลิงและฝึกซ้อมอพยพหนีไฟ ณ สถานประกอบกิจการประเภทจำหน่ายรถยนต์จำนวน สาม แห่ง มีลูกจ้างเข้าร่วมจำนวนทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบสอง คน ผลการฝึกซ้อมเป็นไปตามแผนที่กำหนด ทั้งนี้พนักงานตรวจความปลอดภัยได้รณรงค์ส่งเสริมมาตรการ สาม ต่อ เพื่อป้องกันการเกิดอัคคีภัย ลดปัจจัยเสี่ยง และลดอุบัติเหตุเพลิงไหม้ในสถานประกอบกิจการ และในรอบสัปดาห์นี้ นายมนตรี มณีรัตน์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น มอบหมายเจ้าหน้าที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น ดำเนินการตรวจกำกับสถานประกอบกิจการประเภทกิจการโรงแรม ตามมาตรการเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอัคคีภัย ภายใต้แคมเปญ Anti-Fire เพื่อให้สถานประกอบกิจการปฏิบัติตามมาตรฐานของกฎหมายความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ และรณรงค์ สาม ต่อ เพื่อป้องกันการเกิดอัคคีภัย ลดปัจจัยเสี่ยง และลดอุบัติเหตุเพลิงไหม้ในสถานประกอบกิจการในจังหวัดขอนแก่น พร้อมทั้งส่งเสริมให้เข้าร่วมกิจกรรมมาตรฐานโรงแรมและสถานที่จัดประชุมสัมมนาปลอดภัย จำนวน แปด แห่ง ลูกจ้างที่เกี่ยวข้อง ห้าร้อย คน ให้คำปรึกษาลูกจ้าง นายจ้าง ของสถานประกอบกิจการประเภททำความสะอาดอาคาร ขนส่งสินค้าทางถนน รับเหมาก่อสร้าง และจัดทำระบบซอฟต์แวร์เครื่องบินจำนวน เจ็ด แห่ง สิบเก้า คน เกี่ยวกับสิทธิหน้าที่ตามกฎหมายว่าด้วยการคุ้มครองแรงงาน และความปลอดภัยในการทำงาน รับคำร้องคอรเจ็ด ลูกจ้างทำงานในสถานประกอบกิจการประเภทบริการจดหน่วยไฟฟ้าและน้ำประปา จำหน่ายสินค้าทั่วไป คลินิกเสริมความงาม งานบริการทั่วไป จำหน่ายโทรศัพท์ จำหน่ายรถยนต์ และก่อสร้าง จำนวน สิบ แห่ง สิบสี่ คน กรณีลูกจ้างไม่ได้รับค่าจ้าง ค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า เงินประกัน ค่าล่วงเวลา และค่าคอมมิชชั่น สิทธิประโยชน์ที่เกี่ยวข้องเป็นเงินจำนวน สองแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า บาท เก้า สตางค์ ดำเนินการช่วยเหลือลูกจ้างของสถานประกอบกิจการประเภทขนส่งสินค้าทางถนนและร้านอาหาร จำนวน สอง แห่ง สิบเอ็ด คน ให้ได้รับเงินค่าจ้างจำนวน สองหมื่นแปดพันสามร้อยสาม บาท หกสิบเจ็ด สตางค์ สำหรับท่านใดที่มีปัญหาด้านแรงงาน ท่านสามารถเข้ามาติดต่อได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น หรือทางโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ สาม สอง สาม หก เจ็ด สาม เจ็ด ต่อ หนึ่งศูนย์สาม หรือ หนึ่งศูนย์สี่ และท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage หรือทาง YouTube Channel สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดขอนแก่น